เรียกได้ว่าเนื้อหอมจริงๆนะครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะครับ ล่าสุดนะครับนายชื่นชอบคงอุดมนะครับเป็นกรรมการผู้ช่วยประจำกระทรวงการคลังแกนนำของพรรคพลังท้องถิ่นไทยครับเขาเป็นบุตรชายของนายชัชเตาปูนนะครับหรือว่านายชัชวาลคงอุดมเนี่ยครับพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับออกมาพูดถึงการย้ายไปสังกัดในพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามีการย้ายจริงครับโดยนายชื่นชอบคงอุดมเนี่ยเผยครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่2ตุลาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ยครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับและที่ปรึกษาของพรรคพลังประชารัฐนะครับได้มาเชิญชวนให้ไปร่วมงานกันครับโดยได้มีการปรึกษากับคุณพ่อก็คือนายชัชเตาปูนนะครับว่าจะมาช่วยงานตรงนี้ซึ่งท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรเห็นด้วยกับการตัดสินใจในครั้งนี้เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐมีแนวทางเดียวกันกับพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับ แล้วก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจากกรรมการบริหารพรรคพลังท้องถิ่นไทยดำเนินการตามกติกาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยกำหนดไว้ทุกประการครับแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ได้มีการเซ็นคำสั่งนะครับรับทราบ ลงนามเข้าสมัครเป็นสมาชิกพรรคเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยครับว่าตนเองเนี่ยคุ้นเคยกับพี่ตุ้ยหรือว่านายพีรพันธ์นะครับตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันซึ่งพี่เขาก็ติวและสอนงานผมถือเป็นคนที่มีศักยภาพการที่ผมตัดสินใจย้ายมาอยู่พรรคพลังประชารัฐไม่ใช่เป็นการทิ้งพรรคเล็กอย่างพรรคพลังท้องถิ่นไทยแต่เพราะเราเห็นว่าพรรคพลังประชารัฐมีศักยภาพพอที่จะเติบโตไปเป็นสถาบันทางการเมือง เป็นเสาที่แข็งแรงในการยืนหยัดปกป้องสถาบันหลักของชาติทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้อยู่อย่างมั่นคงได้ในอนาคตนี่เป็นคำพูดของนายชื่นชอบเนี่ยกล่าวนะครับ ส่วนจะเป็นการเข้าไปเสริมทัพในฟากของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีหรือไม่เนี่ยนะครับคานอำนาจกับขั้วของร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ในฐานะเลขาธิการพรรคนะครับ นายชื่นชอบกล่าวครับว่าคงไม่ได้เกี่ยวข้องกันเพราะว่านายพีรพันธ์และก็ตนเองทำงานให้กับพรรคนะครับอย่างที่นายพีรพันธ์เคยระบุว่าพลเอกประวิตรเนี่ยได้ชวนเข้าพรรคนานแล้วแต่ยังติดเงื่อนไขในการทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 สภาผู้แทน ราษฎรอยู่ในขณะนั้นแล้วก็ผู้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนรวมถึงสถานการณ์โควิดนะครับแต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็ไม่ได้ติดเงื่อนไขใดๆในการร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐในเวลาที่เหมาะสมนี้นะครับนายชื่นชอบยังกล่าวครับว่าเบื้องต้นเนี่ยได้รับการประสานให้เข้ามาดูแลงานด้านกฎหมายและโครงสร้างต่างๆภายในพรรคร่วมกันกับสมาชิกคนอื่นๆนะครับซึ่งก็มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เคยทำงานมาด้วยกันแล้วทั้งนั้นนี่นะครับ เรียกได้ว่าเป็น นัยยะทางการเมืองสำคัญเหมือนกันนะครับพรรคพลังท้องถิ่นไทยเป็นพรรคเล็กนะครับที่ พูดง่ายคือไม่ค่อยได้แสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจนนะครับ พร้อมที่จะโยกย้ายไปตามแรงอำนาจในทางการเมืองนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัยยะนะครับลูกชายของนายชัชเตาปูนพรรคพลังท้องถิ่นไทยหนึ่งพรรคเล็ก ตัดสินใจร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อยครับต้องจับตาต่อไปนี้นะครับ พรรคเล็กพรรคอื่นๆนะครับแน่นอนว่าเมื่อมีการเข้ามาเสริมในพรรคพลังประชารัฐคะแนนเสียงสสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่จะส่งผลไปถึงอนาคตในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ